โอเคโอเคโอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดียามบ่ายครับ บ่ายโมง บ่ายโมงห้าสิบครับ บ่ายโมงห้าสิบวันที่ วันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ ก็สวัสดีทุกผู้ทุกคนครับ เพื่อนเพื่อนชาวเฟซ YouTube ทุกคนครับ วันนี้ก็มาทักทายครับผม มาทักทาย เพราะว่าหมู่บ้านหมู่บ้านบ่ได้ทักทายหมู่บ้านบ่ได้ลงครับ หมู่บ้านมันยาก จะมันยากหยังดอกยากหลายอย่าง ก็เลยก็เลยบ่ได้ลงครับก็มาลงมื้อนี้ครับผม มาทักทายเพื่อนๆทุกคนครับ กับหมู่บ้านฝนตกนำฝนตกแห้งเลยหมู่บ้านหมู่บ้านยามแลง ประมาณห้าโมง ห้าโมงแลงครับ ห้าโมงแลง ฝนตก ก็สำบายดีครับสำบายดี สำบายดีก็อากาศมื้อนี้ก็เย็นสบายสำบายบ่มีหยังเมื่อวานเมื่อวานครับเมื่อวานก็ไปเบิ่งสวนอยู่ไปเบิ่งสวนเบิ่งไร่ว่าสิเฮ็ดว่าสิหว่านข้าวก็หว่านบ่ได้น้ำมันหลายโพดบ่ได้เฮ็ดเองดอกจ้างเขา จ้างอย่างเดียวบ่ได้หยังดอกครับ เฮ็ดก็บ่ได้ดอกมีสองสามไร่เองเฮ็ดพอได้กินซื่อๆว่าสิให้เขาเฮ็ดเขาก็เขาว่าน้ำมันหลายเฮ็ดบ่ได้ก็เลยต้องสิคันน้ำหลายต้องเอารถรถไถน้อยครับรถไถเดินตาม เอารถไถรถไถเดินตามถ้าเอารถไถใหญ่มันเดี๋ยวมันสิติด มันสิติดหล่มครับน้ำมันหลาย หารถไถน้อยบ่ได้เลยคันได้รถไถน้อยก็ไถไถเสร็จแล้วก็ถิ้มไว้จักหน่อยคันน้ำมันหลายก็ต้องดำคันไถแล้วน้ำมันบ่มีน้ำมันก็น้ำมันแห้งก็ดีไปครับคันน้ำบ่แห้งก็ไถจั่งซั้นล่ะไถน้ำจั่งซั้นล่ะแล้วหากล้ามาดำเอาคันน้ำแห้งคันน้ำแห้งไถปึ๊บทางพี่นะทางผมนะไถปึ๊บหว่านหว่านเสร็จแล้วก็คาดตีโรตารี่ครับกับรถไถก็ตีโรตารี่คันรถไถน้อยก็คาด เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ครับ เขาเรียกว่า ทำนาเร็ว สมัยนี้ก็เฮ็ดนาเร็วครับ มื้อเดียวแล้วเลย มื้อเดียวแล้ว เพราะว่า ยังว่าเนาะ คนมัน มันเร่งรีบขึ้นกว่าเก่า เร่งรีบขึ้นเฮ็ดหยังก็รีบเฮ็ดหยังก็ฟ้าวฟ้าวฟ้าว บ่คือสมัยก่อน สมัยนี้เฮ็ดจั่งซั้นครับเฮ็ดแบบสมัยก่อนบ่ได้แล้ว เฮ็ดแบบสมัยก่อนน่ะบ่ทันกินเขา ก็ว่าสิไปเบิ่งไปเบิ่งอยู่เบิ่งสวนนี่แหละเบิ่งอีก จ้างเขาไปไถ น้ำฝนก็สิมาอีกละ ทางพี่ฝน ทางพี่หันฝนตกแล้วมัน น้ำมันโหงครับ ต้นน้ำมันสิหลาย ทางสวนนาผมนะ ทางนี้แหละทางเบิดนี่แหละน้ำ น้ำมันหลาย อันนี้ก็ฟ้าครึมๆอีกประมาณบ่ายสามก็สิได้ บ่ายสองกว่าๆนี่ก็จะได้ออกไป ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไป รับเด็กน้อยนักเรียนอีกครับ โอ้กล้วย กล้วยล้ม ไอ้กล้วยนั่นแม่กล้วยไอ้ กล้วยไอ้เขาไอ้ เอาวางไว้กับ กับทาง กาไอ้เป็น ไอ้ให้รถมันระวังไว้ครับระวังเพราะว่ามันเป็นหน้าโรงเรียนกล้วยมันล้ม สงสัยรถไปโดนมั้ง รถไปถึง กล้วยล้ม เมื่อวานก็ลมหน่อยหนึ่งลมบ่แรง บ่เห็นเลยแมว สุเที่ยสุเที่ยก็สิมีแมวมาอยู่นี่เด้แมวแมวผมน่ะ แมว แมวตัวสีไอ้ ขาวๆบ่รู้ไปไสพุ่น แมวป่าบ้านข้างๆนี่ล่ะมันมามันมานี่ตลอด บ่เห็นเลย นี่นี่นี่เริ่มครึ้มๆอีกแล้ว ช่วงนี้ก็พากันลงไร่ลงนาครับลงไร่ลงนา เพื่อนๆ ชาวบ้านอิหยังนี่แหละ ลงไร่ลงนาลงหยังกัน เออ มันคือมืดแต่ละฮึ น้อ โอ้ยปรับบ่เป็นเด้อเดี๋ยวนี้มันมืดเร็ว คือมืดโอ้ย ไปถือกล้องมันครับ <laughs> ถือขากล้อง กล้องกันน้อยๆเด้อ แล้วไอ้ขามันกันมันแพงอันละ อะไรวะ อันละเนี่ยขากล้องมันนี่นะ สามขานี่นะ นี่ อันละเจ็ดสิบเก้าบาทนะผมเอามานี่ครับเอามาจากในนี่แหละในเครื่องนี่แหละ เจ็ดสิบเก้าบาท คันถือล่มมันก็ล่มเด้ ต้องเอาไว้ดีๆครับ ไว้ดีๆถือล่มก็ล่ม แต่มันก็โอเคครับใส่โอเคอยู่ ก็ถือว่าโอเค คันบ่บ่ไปใส่แบบ สมบุกสมบันนะเอาตั้งไว้ซื่อนะมันก็โอเคอยู่ เออ เวลา เวลาถ่ายก็ต้อง ต้องเอาตัวนี้มันออกครับผมเอาผมมันเอาออกเลย เคสมันเคสเขาเอิ้นเคสบ่ เคส เคสตัวนี้เคสโทรศัพท์ตัวนี้ล่ะ เพราะฉะนั้นมันใส่ใส่ตัวนี้บ่ได้ ใส่ไอ้ตัวไอ้เขาเอิ้นหยังก็อันหนีบนะหนีบโทรศัพท์นี่นะ มันอ้าอ้าออก บ่ได้อันนี้มันใหญ่ อ้าออกบ่ได้ กามปูบ่เอิ้นกามปูไหนแหละ ก็เลยต้องเอาออก เอาออกก็ตกเทื่อนึงแล้วล้มเทื่อนึงแล้ว แตกเลย หน้าจอแตก แต่ว่าใช้ได้อยู่ มีแต่น้ำมีแต่น้ำ นี่ก็ถ้านักเรียนก็สิเลิกประมาณบ่ายสามบ่ายสี่ บ่ายสี่ บ่ายสามกว่าบ่ายสี่ อนุบาลก็บ่ายสาม ประถมก็บ่ายสี่ ภาษาผมก็สิเอิ้นบ่ายบ่ายสี่บ่ายห้าโมง บ่ายสี่โมงบ่ายห้าโมง ตอนนั้นก็จะได้ไปรับนักเรียนอีกนะครับอ่าครับผมทักทายสำเนียงก่อนนะครับ ทักทายสำเนียงก่อนทักทายสำเนียงก่อนนะครับเพื่อนๆทุกคนครับ ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม นะครับผมทุกๆคนครับ ครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับผมบ๊ายบาย โอเค เจอกันมื้ออื่นครับ เดี๋ยวสิหาแนวมาเว้าให้ฟังเพราะว่าขี่รถ ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปกลับตลอด ลงข้างทางเลยลงเว้าข้างทางเลยนะครับโอเคครับผม